สวัสดีครับ คลิปนี้สิพามาเบิ่งช่างเพิ่นติดตั้งระบบไฟครับ มาเบิ่งช่างเดินท่อเดินสายไฟนำกันครับ ก็มาเบิ่งวิธีการเดินสายไฟครับ มาครับ ติดตามเบิ่งนำกันครับ เริ่มจากเจาะเป็นร่องครับ เจาะอิฐบล็อกให้เป็นร่อง เสร็จแล้วก็ติดตั้งท่อ พี วี ซี เข้าไปครับ
มีอยู่สองอย่าง
เป็นท่อเดินสายไฟโดยเฉพาะครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งแล้วเป็นบางส่วนครับ อันนี้ก็ถ่ายมาให้เบิ่งที่ติดตั้งท่อแล้วครับ
ขั้นก้อย
หลังจากที่ติดตั้งแล้วครับก็ผสมปูนมาป้ายครับ ป้ายปิด ปิดท่อไว้ครับ ก็ป้ายตามแนวท่อมาเรื่อยๆเลยครับ อันนี้ก็ป้ายเรียบร้อยแล้วครับ ป้ายปูนปิดไว้แล้วครับ ก็สิบ่เห็นท่อแล้วครับ ท่อก็สิโผล่ทั้งเทิงฟ้าพุ่นแล้วครับ หลังจากที่ติดฝ้าแล้วก็สิบ่เห็นเลยครับ
เราได้ยินจะว่าไปฮอน
ผมก็สิถ่ายมาให้เบิ่งสองจุดเนาะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นตัวอย่างครับ หม้องอื่นก็เฮ็ดคือกันนี่แหละครับ ตอนนี้ก็ร้อยสายไฟลงมาเรียบร้อยแล้วครับ ร้อยจากข้างบนลงมาครับ นี่ครับ สายไฟก็สิโผล่มาแบบนี้แหละครับ จากนั้นก็ฉาบปูนเลยได้อครับบัดนี้ ฉาบปูนปิดเลยครับ ก็สิบ่เห็นแล้วครับ เรียบเลยครับ ผนังเฮาเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็ติดตั้งสวิตช์ครับ ติดตั้งปลั๊ก ติดตั้งสวิตช์จุดนี้ก็ติดตั้งปลั๊กไฟเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนฝั่งนี้ก็สิเป็นสวิตช์ครับ สวิตช์เปิดปิด อันนี้ก็เป็นเบรกเกอร์ครับ เบรกเกอร์ control ไฟครับ เบรกเกอร์ใหญ่ ข้างบนก็ติดฝ้าแล้วครับ เจาะรูไว้ถ้าติดหลอดไฟครับ เริ่มทาสีครับ นี่ครับ ติดตั้งหลอดไฟเรียบร้อยแล้วครับ เป็นหลอดไฟ แอล อี ดี ครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นหลอดไฟใหญ่ครับ ตรงกลางครับอันนี้ ข้างๆเป็น แอล อี ดี ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ